สวัสดีครับเพื่อนๆก็มาติดตามกันในช่อง YouTube ใหม่นะครับ ช่องเดิมของเราก็โดนแฮ็กไป ก็มาตามกันที่ช่องนี้นะครับ อันนี้ผมประกอบแบตเตอรี่นะครับ เอาไปใช้ให้ลูกค้า ลูกค้าเนี่ยใช้แบบนี้รุ่นนี้คือ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แอมป์นะครับ ที่เป็น สี่สิบแปด โวลต์ สิบสี่ เอส หรือว่า สิบสี่ เซลล์ ใช้ Smart บี เอ็ม เอส นะครับของจี้กงนะครับ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ลูกค้าใช้เดิมอยู่แล้วนะครับ สอง สอง สองถาดนะครับ แล้วก็ผมก็เตรียมเอาไปเพิ่มอีกสองถาด ถาดหนึ่งเนี่ยประมาณ หกจุดห้า กิโลวัตต์นะครับ ลูกค้ามีอยู่เดิมเนี่ยประมาณ สิบสาม กิโลนะครับ ผมเตรียมเอาชุดนี้ไปใส่อีกสองนะครับ ก็จะกลายเป็น ยี่สิบหก กิโลวัตต์ ก็เลยว่าทำวิดีโอ ลงใน YouTube นะครับ ให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางนะครับ สำหรับคนที่ใช้ระบบ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ แบตเตอรี่เนี่ย ก็ต้องใช้ สิบสี่ เซลล์ที่เป็น เอ็น เอ็ม ซี นะครับ แต่ถ้าเป็นลิเธียมฟอสเฟตเนี่ยก็ใช้ สิบหก เซลล์นะครับ หรือว่า สิบหก เอส ตัวนี้มีตัว มอนิเตอร์นะครับที่ผ่านมือถือได้นะครับ พวกนี้เป็น Smart บี เอ็ม เอส ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ด้วยนะนะครับ มันจะมีเมนูเพิ่มขึ้นมาเป็นพวก Disable Temp Sensor นะครับ ไม่เอา Temp Sensor ให้ทำงานนะครับ แต่กรณีที่เราปิดเนี่ยนะครับ เซนเซอร์มันก็จะไม่ทำงาน นะครับ มีการเปิดตัว Display ให้แช่ไว้นะครับ ส่วนพอร์ตเนี่ยเป็น แคนบัส กับ สี่แปดห้า ก็เพื่อนๆสนใจแบตเตอรี่นะครับ แบบนี้นะครับ ผมประกอบแบบนี้นะครับ คืองานประกอบแบตเตอรี่เนี่ยนะครับ ไม่ได้ยาก แต่ว่ามันมีรายละเอียดนะครับ อุปกรณ์ต้องครบนะครับ หางปลา บัตรบาร์ น็อต แหวนสปริงนะครับ แล้วก็ พวกครีมย้ำไฮดรอลิกนะครับ ที่เป็นย้ำตัวหางปลาให้แข็งให้แน่น แล้วก็พวกแผ่นอะคริลิกที่รองนะครับ พวกกระดาษคาร์บอนนะครับ ถ้าเทปใยสับปะรด ถ้าเพื่อนๆทำเองได้เนี่ยก็ทำเองนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากทำเองเนี่ยนะครับ ไม่ได้ทำขาย ไม่ได้ทำเป็นธุรกิจ และไม่ได้เป็นช่างเนี่ย ซื้อเอา ซื้อเอาดีกว่านะครับ แบบนี้นะครับ ผมประกอบแบบนี้เลยนะ ไม่ลงกล่องให้นะครับ ชุดเนี้ยอยู่ที่นะครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ แบบนี้เลยนะครับ จะได้แบบนี้ไปเลย ถ้าเพื่อนๆลงกล่องเนี่ยนะครับ จะมีค่ากล่องกับค่าฝาปิดเป็นเหล็กพับบนเนี่ยนะครับ อีกประมาณ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็อันนี้เป็น แบตเตอรี่ที่น่าใช้เลยแหละนะครับ เอ็น เอ็ม ซี นะครับ ตัวนี้เป็น แคท แอล แปดหนึ่งหนึ่ง นี่นะครับ งานก็ ประมาณนี้นะครับ งานประกบแบตนะครับ ครับ ก็ เพื่อนๆสนใจนะครับ ก็ ติดต่อผ่านไลน์นะครับ หรือเบอร์ผมก็ได้นะครับ ผมก็จะประกอบให้ลูกค้าอยู่ตลอดนะครับ ตัวผมเองก็เป็นช่างนะครับ ติดตั้งงานพวกนี้อยู่ประจำอยู่แล้ว โอเคครับ